สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ้อกันกับเซลแมนอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับสิมาถ่ายสี่สิบแรง สามสิบสองแรงครับ ตัวที่เป็น เอส พี แน่นะครับ ตัวงามๆแน่นะครับ บ่ได้ถ่ายตัวงามมาโดนครับ อ่ะ ผมก็สิมานำเสนอเป็นตัวสี่สิบแรงครับ ส่วนห้าสิบแรงนี่ก็ เดี๋ยวขออีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นถ่ายให้ เพราะว่า ผมยังหาคันที่ถูกใจยังบ่ได้ปานใดเนาะครับ ถ้าลงแบบธรรมดาก็ ก็ มันก็บ่ บ่ตื่นเต้นมันแบบเฉยๆนะครับ ก็เอาเป็นตัวที่ น่าสนใจแหน่จักหน่อยนะครับ ดึงดูดแหน่จักหน่อย คันนี้แปดร้อยชั่วโมงครับ ห้าห้าเก้าห้า อ่า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P ครับ แปดร้อยชั่วโมง รถปีหกสี่ครับ ผมจะลดราคาให้เหลืออยู่ที่ อ่า สี่แสน เจ็ดหมื่นบาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นบาท ครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นบาท ดาวนะครับ ให้ดาวอยู่ที่สี่หมื่นห้าครับ ดาวสี่หมื่นห้าครับ บัดนี้งวดครับ งวดย่อยสองพันครับ งวดใหญ่แปดหมื่นเจ็ดพัน งวดย่อยสองพัน งวดใหญ่แปดหมื่นเจ็ดพัน ผ่อนหกปีครับ ผู้ใดอยากผ่อนน้อยกว่านี้ก็ได้คือกัน อยากเพิ่มเงินดาวน์ก็ได้คือกันครับ สภาพ คันนี้นะครับ ยังดูดี นะครับ ยังดูดี อ่า บ่เห็นตำหนินะครับ อ่า มีอันนี้แหน่นิดหน่อย แต่ว่ามันบ่ถือว่าเป็นตำหนิครับ หน่อยหนึ่ง ครับ ด้านหลัง บ่ทันแกะครับ ยังใหม่อยู่ แปดร้อยชั่วโมงก็สมน้ำสมเนื้อสมชั่วโมงสมปีอยู่ครับ อ่า ปีหกสี่ครับ ใช้รถบ่ทันพอปีเนาะ แปดร้อยชั่วโมง ครับ บ่ซีลบ่ต้อง บ่ทันได้แกะนะครับ ซีลบ่ทันได้รั่วบ่ทันได้หยังครับ ชุดใบมีดข้างหน้าครับ อ่า ชุดคานล่าง อ่า ก็ เบิ่งแล้วบ่เหลืองบ่หยังนะครับ สนงสนิมอิหยังก็บ่ได้หลายอิหยังมากมาย มีคราบการใช้งาน ปกติครับ นิดหน่อย ครับ รถบ่ทันได้ บ่ทันได้เช็ก บ่ทันได้ปรับสภาพเนาะครับเนาะ อันนี้สภาพเดิมๆ สีเก่ายังเงาอยู่ครับ สีเก่ายังเงา เราก็เก็บแค่ตรงที่มันถลอก กับชุดคานล่างก็งามแล้วครับ สีเดิมยัง ยังนวลๆอยู่นะครับ สียังสดใสอยู่ เราบ่ต้องเฮ็ดหยังก็ได้นะครับ ก็สิเก็บแต่ นี่ ผู้ใดสนใจครับ สี่สิบ แรงครับ งามๆ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P ครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น ครับ ซื้อสดกะลดได้อีกนะครับ ลดได้อีก อันนี้ขึ้นรถแล้วนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท อันนี้ขึ้นรถแล้ว ลดหลายหมื่นเลยครับ อ่า ผมลดให้หลายหมื่นเลยนะครับ ถ้ามาถึงช่วงที่ลดหน่อย รถงามๆจังซี่ เราบ่ได้เลยราคานี้ครับ อ่า สภาพสวยๆครับ สี่สิบ แรง เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สามสิบสอง นำ เพราะว่ามีลูกค้าเพิ่นพา เอาเพิ่นทักเข้ามาถามหลายคนอยู่ครับ สำหรับ สามสิบสอง แรง ก็สิอัปเดต อ่า ให้พี่น้องเราได้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นก็โทรเข้ามาถามอยู่นะครับ ว่ามี สามสิบสอง บ่ ก็สิพาไปเบิ่งนะครับ หลายคันอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมีทั้งตัว เอส พี ใหม่ มีทั้งงามๆก็มีครับ แล้วแต่ แต่ว่าช่วง ช่วงนี้ก็รถหลายนะครับ ก็มีพิเศษให้อยู่ดอกครับ ผู้ใด อ่า ที่จองช่วงนี้มีพิเศษให้แน่นอน คันนี้นะครับ อ่า สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับ รถปี หกสอง สองพัน ชั่วโมงครับ สามสิบสอง แรง อ่า เดี๋ยว สามสิบสอง ผมจะไปเร็วๆจักหน่อยนะ ไปเร็วจักหน่อยเพราะว่าหลายคันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะโดดนะ อ่า ยางหน้ายางหลังโอเค ยังพอใช้ได้ครับ ดาวเก้าหมื่นนะครับ ดาวเก้าหมื่น ถ้าจองในช่วงนี้ผมอาจจะลดให้ได้อีกนะครับ สามสิบสอง แรง เอ่อ อาจจะต้องดาวหลายหมื่นเนี่ยจักหน่อยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีส่วนลดให้อยู่ผู้ใดที่เงินบ่ถึงหรือว่าอยากซื้อสดนะครับ แต่ว่าก็แนะนำว่าผู้ใดสดได้ก็สดไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกคันครับ ตอนนี้รถก็เข้ามาเต็มอัดเต็มร้านเลยครับนี่ เต็มร้านเลยนะครับ บรรยากาศยามแลงอีกแล้วครับ ท้องฟ้านวลๆ ถ่ายยามแลงเพราะว่าแสงบ่หลายเกินไปแล้วก็บ่ร้อนแดดเนาะครับ ผมก็เลยเลือกถ่ายยามแลง ห้าห้าเจ็ดหก อ่ะ ห้าห้าเจ็ดหก เป็นลำดับซื่อๆนะครับ ผมก็สิเบิ่ง อ่า รายละเอียดไปนำเว้าไปนำครับ <laughs> ถ่ายไปนำเฮ็ดเองเบิดครับ ราคา อ่า คันนี้รถปี หกสาม ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมง อ่า ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ดาว เก้าหมื่น บาทนะครับ ต่อรองกันได้ครับ ผู้ใดสิซื้อสดหรือว่าผ่อนเนี่ย อยากลดได้อีกบ่ ลดได้จักหน่อยบ่ก็ลองโทรมาต่อรองกันเบิ่งครับ เพราะว่าโปรโมชันมือสองสิบ่คือรถใหม่นะครับ อ่า มันแล้วแต่ช่วงแล้วแต่มื้อจำนวนรถนำ เป็นตัว เอส พี นะครับ ตัว เอส พี เป็นตัวใหม่อยู่ครับพันพันกว่าชั่วโมงบ่ทันหลายครับเบื้องด้านหลังก็ยังงามอยู่ ด้านหลังก็ยังงามๆอยู่ครับนี่ แทบสิบ่ได้ใช้เลยครับเบื้องด้านหลังนี่ อ่า มีแต่ยางหน้านะครับยางหน้า ที่ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าก็มีรอยดอกยาง อ่า แบบถูกใช้งานไปแหน่แต่ว่าก็เปลี่ยนให้ได้ครับช่วงนี้นะผมจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนยางหน้าให้ฟรีเลยก็ได้นะครับ โอเคเบิ่ง รถบ่ได้ใช้งานนะครับ รถใช้งานเบาๆผู้ใดอยากได้ราคา สามแสนกว่าติดต่อมาเลยนะครับ ผมอาจจะลดได้สามแสนห้าก็ได้นะครับซื้อสด ครับพร้อมอุปกรณ์ นี่สีก็มีนะครับอันนี้ก็งามคือกัน ด้านหลัง ครับ ยางนะครับหน้าหลังโอเคครับมีส่วนนี้หายไปบ่เป็นหยังใส่ให้ใหม่นะครับ ห้าห้าเจ็ดสอง ถ่ายกันแบบสดๆเลยนะครับนี่ คันนี้อ่าเป็นตัวดีที่นะครับแต่ว่ายังงามอยู่นะครับ โอ้เกียรติยังดีเลยครับปีหกสามห้าร้อยสี่สิบสองชั่วโมงครับสี่แสนห้าพันบาท สี่แสนห้าพันบาทครับ อ่าผู้ใดอยากได้ก็ผมสิลดให้นะครับผู้ใดสิจองผมลดให้แน่นอนครับ ลดให้อีกแน่นอนครับบ่ได้ให้ราคานี้ ดาวแสนหนึ่งครับดาวแสนหนึ่งนะครับส่วนเงินดาวหรือราคารถผมก็อาจสิลดได้นะครับถ้าจองในช่วงนี้ นี่ครับรถงามๆ เนาะสามสิบสองแรง อ่ะ คันนี้ ห้าห้าหกเก้า ไปเร็วจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันสิมืดแล้วรถปีหกสามครับสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงครับสามแสนหกหมื่นบาทแค่นี้ถูกที่สุดแล้วครับดาวเจ็ดหมื่นห้า ครับผมส่วนค่างวด อ่ามัน ค่างวด สิบ่ต่างกันหลายนะครับค่างวดสามสิบสองแรงนี่ งวดย่อยสิอยู่ที่สองพัน งวดใหญ่สิอยู่ที่ห้าหมื่น นะครับห้าหมื่นห้าหมื่นหกห้าหมื่นแปดประมาณนี้ครับ สำหรับสามสิบสองแรงนะ งวดใหญ่สิอยู่ที่ห้าหมื่นกว่าบาท ครับงวดใหญ่สองพันคือกันกับสี่สิบ แต่งวด อ่าใหญ่สิน้อยกว่า ครับ ของสี่สิบก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นครับงวดใหญ่ ต่างกันประมาณนี้แหละครับ ห้าห้าเจ็ดห้า ครับ คันนี้ก็งามครับ คันนี้ อ่า สองร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมงครับ ผู้ใดอยากได้รถชั่วโมงนี้น้อยหน่อยครับครับ สองร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็รถปีหกสี่ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้า สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ดาวแสนหนึ่งครับ กะผู้ใดอยากซื้อสดหรือว่าอยากดาวก็สอบถามกันเข้ามาครับ เพื่อมีส่วนลดพิเศษให้ได้นะครับ โปรโมชั่นช่วงรถหลายๆจั่งซี้นะครับ คันนี้ใหม่ครับ บ่ต้องเว้าถึงเลยเรื่องสภาพ โคตรใหม่เลยล่ะครับ นี่ครับ มีใหม่เลย อ่า ผมว่าคันนี้ใหม่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้สามสองแรง คันนี้ใหม่สุดแล้ว ผู้ใดที่สนใจซื้อสดนี่ คุ้มกว่ามือหนึ่งแน่นอนครับ อ่า คุ้มกว่ามือหนึ่งแน่นอน สิได้อยู่ประมาณสามแสนปลายเนาะ ซื้อรถใหม่ก็สิอยู่ที่สี่แสนปลาย แสน เกินกันแสนหนึ่ง แต่ว่าคือเราประหยัดงบลงได้อีกแสนหนึ่งเลยนะครับ ประหยัดงบลงได้อีกเป็นแสน แล้วก็ใช้งาน คือมันบ่ได้ต่างกันเนาะครับ อยู่ที่คนใช้ คือสภาพรถใหม่ใหม่จั่งซี้มัน มันคุ้มอยู่แล้วครับ สามสอง อ่า เป็นตัว ดี ที นะครับ ตัวนี้ ตัว ดี ที สภาพก็ยังใหม่คือกัน มีแต่คันงามๆครับ สามสิบสองแรง เข้ามาช่วงนี้ ห้าห้าห้าเก้า รถปีหกสามครับ พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ชั่วโมงครับ เป็นตัวดีที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท ดาวเก้าหมื่นห้า สามแสนเก้าหมื่น บาท ดาวเก้าหมื่นห้า เด้อครับ พันสี่ร้อย ชั่วโมงครับ อันนี้ก็งามคือกัน อันนี้ก็งามคือกันนะครับ อย่างหน้าอย่างหลังคือบ่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งด้านหน้า ช่วงนี้ก็เงียบๆครับ เพราะว่าช่างเพิ่นกลับเบิดแล้วนะครับ บรรยากาศยามแลงอีกแล้ว เพราะว่ากว่าสิถ่ายยามแลงมันแดดครับ ยามมื้อวันนี่แดด แดดผมร้อน ผมถ่ายบ่ได้ผมก็เลยรอ แดดบดแหน่เนาะ ก็สบายตาขึ้นมาอีก สี่เก้านะครับ สี่เก้าห้าเจ็ด ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่โทรเข้ามาแล้วก็ติดตามนะครับเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าติดตามจังสันจังสี่นะครับก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ แล้วก็พี่น้องเฮาโทรเข้ามานะครับทาง เอฟ ซี อ่าสอบถาม โน่นนี่นั่นนะครับ หลาย อย่างหลายรายการแล้วก็ เอ็ม ยู สี่เก้า ที่ลงไปนะครับ มีคนสนใจหลายหลากหลายเลยนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็กดถูกใจเนี่ยก็ตั้งหลายคนนะครับ เจ็ดสี่ ผมก็บ่ค่อยได้อยู่ร้านนะครับก็สิบ่ค่อยมีเวลาขายหน้าร้านปานใด ก็สิ หาเวลามาถ่ายคลิปลงขายเอาซอยแหน่เพราะว่าก็ต้องแล่นเก็บเอกสารแหน่นะครับ <laughs> ชีวิตมันต้องสู้เนาะครับเนาะ ก็เอาหลายๆทางเอาเพราะว่าเราบ่มีเวลาปานใดเนาะเราเราบ่ค่อยได้อยู่ขาย อ่ารถปีหกสี่ครับหกร้อยชั่วโมงครับหกร้อยสี่ชั่วโมงรถปีหกสี่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่แสนหนึ่งหมื่นบาทดาวเก้าหมื่นห้าครับงวดใหญ่สองพันงวดใหญ่ห้าหมื่นแปดเห็นบ่ งวดใหญ่สิอยู่ อ่าประมาณห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นกว่า ไอ้รถของบันดุงเลยครับรถของบันดุงเลยก็ คือ รถนี้เป็นรถที่อ่าลูกค้าออกไปแล้วนะครับปล่อยให้ลิสซิ่งยึดนะครับ ลิสซิ่งยึดกลับเข้ามาทั้งอ่าบริกลับเข้ามาร้านเลยนะครับก็เข้าไปร้านประมูลก่อน ทางร้านก็สิ ประมูล อะไรคันใดก็คันนั้นแหละครับกลับคืนมาบ่ว่าสิเป็นรถจากร้านใดศูนย์ใดก็ช่างนะครับ หรือว่าใช้งานอยู่ไสนะครับ คันนี้ก็งามอยู่ครับ งามอยู่ สภาพดีๆทั้งนั้นครับสามสิบสองแรงนี่ เพราะว่ามันใส่คนบ่ออกสามสิบสองไปนี่คิดว่า คิดอยู่แล้วว่าใส่งานเบานะครับใส่งานนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับคนที่ออกสามสิบสองแรงไป มันเป็นรถหน่อยนะครับ ก็ คือใส่แต่งานสวนงานหน้าเจ้าของจังซี่ล่ะครับ แต่ถ้าเอาไปแล้วเพิ่น อ่าบ่มีผู้ใช้หรือว่าบ่มีผู้หาจ่ายงวดบ่ทันมันก็ต้องปล่อยยึดครับ ก็ต้องกลับคืนมาเป็นมือสองจังซี่ล่ะครับ ก็บ่ทันได้ปรับสภาพเนาะครับถ้าเราจองแล้วก็สิเก็บให้ใหม่เบิดครับเก็บให้ใหม่เบิด รายละเอียดต่างๆเปลี่ยนถ่ายของเหลวพวกกรองพวกหยังนะครับ เฮ็ดให้พร้อมใช้งาน มีรับประกันพร้อมนะครับ <coughs> กับสามสิบสองแรง ก็น่าจะนี่แล้วนะครับ คิดว่า น่าจะใกล้หมดแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวผมมี อ่าเสริมให้นิดหน่อยนะครับเป็น รถน้อยนะครับเผื่อมีคนสนใจเนาะ เป็นรถน้อยขนส่งหัวกะมาเนาะครับไปส่งรถมาส่งเครื่องกลึง ทางร้านก็ออกไปส่งรถแหน่ไปส่งนั่นแหน่ก็ อ่ามีรับ รับรถที่ซ่อมศูนย์นะครับรถที่ซ่อมต้องซ่อมศูนย์นี่ก็รับเข้ามา ซ่อมแล้วก็ไปส่งให้พร้อมครับ มี บี ยี่สิบเอ็ด นะครับ บี ยี่สิบเอ็ด ว่าผมสิบ่ลงเด็ดโดดๆเดี่ยวๆนี่ ก็เพราะว่า อ่ามัน หยุมหยิมมันบ่ค่อยมีคนเบิ่งรถน้อยดอกครับก็เลยต้อง ถ่ายถ่ายแถมๆรวมๆกันไปครับ อ่า บี ยี่สิบเอ็ด นะครับรถ เพิ่งได้ร้อยชั่วโมง ปีหกสิบครับเพิ่งได้ร้อยชั่วโมงแล้วก็ เพิ่นบ่ค่อยได้ใช้นะครับยังใหม่ๆอยู่บ่ค่อยได้ใช้งานก็ ราคานี่ขายสดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทขายเงินสด หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ขายเงินสดนะครับไปสภาพนี้เลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท แต่ว่ารถยังดีๆอยู่ครับ ผมก็ถ้ามีเงินผมก็อยากซื้อไว้อยู่ครับ <laughs> นะครับติดอยู่ที่ว่ามันบ่ทันได้มีเนาะ มันบ่ทันได้มีเงินซื้อขนาด สดขนาดนี้นะครับ อ่า แสนเก้าครับพี่น้อง รถน้อยๆนะครับเพื่อผู้ใดอยากเอาไปปั้นดินปั้นหยังเข้าร่องอ้อยนะครับมีโครงกันอ้อยให้เรียบร้อย ครับผม โรตารี่ก็มีให้นะครับโรตารี่น้อยพร้อมย่อยก็มีให้ ครับ รถเทิร์นเข้ามานะครับคันนี้รถเทิร์นเข้ามาเพราะว่า อาจจะ ใช้งานหน่อยบ่ค่อยได้ใช้ก็เลยเทิร์นเอารถใหญ่ไปใช้งานดีกว่าอิหยังประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวผู้ใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ โทรโทรกันเข้ามาที่เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม นะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม สิแอดไลน์หรือสิเพิ่มเพื่อนทาง Facebook ชื่อเซลแมนนะครับหรือเพจ ขาย ตีเทิร์นทุกรุ่นนะครับ คูโบต้าทุกรุ่นนะครับ จะรับซื้อเออเออแม่นรับตีเทิร์นนะครับทั้งขายทั้งรับตีเทิร์นนะครับ แต่ซื้อบ่ได้นะครับบ่ได้รับซื้อ อ่ะโอเคครับผมจังใดกะ ติดต่อกันเข้ามาได้ครับเด้อพี่น้อง <laughs> ครับช่วงนี้กะ กะเรื่อยๆอยู่นะครับผมกะสิเร่งส่งแล้วผู้ใดอยากได้รถ ที่ราคาเบากว่าปกติกะต้องซื้อช่วงนี้แหละครับถ้าไปซื้อช่วงรถหน่อยกะราคามันลดบ่ได้มันก็ต้องขายราคาปกตินะครับเราก็สิได้ราคาที่ อ่าสูงแหน่จักหน่อยนะครับเนาะอ่ะเจแมนบอกตามความเป็นจริงแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากได้รุ่นใดก็คอมเมนต์เข้ามาครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เลยนะครับผมสวัสดีครับ